สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมสวนอินทผลัมของเรานะคะ สวนของเราเป็นสวนเล็กๆค่ะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ในวิดีโอนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นถึงสภาพแวดล้อมภายในสวน ลักษณะการปลูก การให้น้ำ รวมไปถึงพันธุ์ที่ปลูกด้วยค่ะ อยากจะให้วิดีโอนี้สามารถสร้างความสนใจหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เริ่มปลูกด้วยค่ะ ในสวนของเรานะคะ ส่วนใหญ่เป็นต้นเนื้อเยื่อทั้งหมดค่ะ พันธุ์ที่ให้ผลผลิตในปีนี้มีอัมเอตาฮานและบาฮีเหลือง ส่วนบาฮีแดงเพิ่งเริ่มปลูกค่ะ ต่อไปจะพาไปดูผลบาฮีเหลืองรุ่นที่ออกชุดแรกกันนะคะ ซึ่งคาดว่าจะสามารถเก็บได้ประมาณกลางเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ก่อนที่ลูกจะโตขนาดนี้ก็จะมีการตัดแต่งผลของอินทผลัม เนื่องจากการที่มีผลเยอะเกินไปจะทำให้ลูกอินทผลัมไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ เกิดการแย่งอาหารกันและส่งผลให้ลูกโตได้ไม่เต็มที่ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของต้นที่เพาะเมล็ดไว้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งต้นที่เพาะเนื้อเยื่อด้วย และส่วนของด้านในจะเป็นต้นเพาะเมล็ดทั้งหมดเลยค่ะ โดยต้นที่เพาะเมล็ดไว้มีเป็นพันธุ์อัมเอสดาฮาน แซมมี่ จี ทู ซึ่งเป็นเมล็ดนอก และก็มีพันธุ์บาฮีเหลืองด้วยค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ราคาต้นเพาะเมล็ดจะอยู่ที่บาฮีเหลืองต้นละ สี่สิบ บาท อัมเอสดาฮานต้นละ ห้าสิบ บาท แซมมี่ต้นละ หนึ่งร้อย บาท และ จี ทู ต้นละ หนึ่งร้อย บาทเช่นเดียวกันค่ะ สามารถติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมกับทางสวนได้โดยตรง ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง สอง เก้า ถัดจากตรงสวนเพาะเมล็ดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของสวนเราค่ะ ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นโซนของน้องใหม่ เพิ่งลงหลุมไปได้ประมาณ เก้า เดือนค่ะ มีเป็นพันธุ์บาฮีแดงและบาฮีเหลือง เดี๋ยวจะพาไปดูผลอินทผลัมของต้นฝั่งนี้กันนะคะ ซึ่งก็เพิ่งออกผลเป็นปีที่สองเช่นเดียวกันค่ะ ผลผลิตที่ได้ในปีนี้ก็จะมีบาฮีเหลืองและอัมเอสตาฮาน โดยในสวนของเราจะปลูกบาฮีเหลืองเยอะสุดค่ะ เนื่องจากบาฮีเหลืองนะคะ เป็นพันธุ์ที่ทานสดและหวานกรอบอร่อย และที่สำคัญเมื่อขายผลแล้ว ราคาไม่แพงมากค่ะ ต่อไปจะพาไปดูต้นเพาะเมล็ดอัมเอสตาฮานที่ได้ปลูกไว้ซึ่งออกผลปีแรกนะคะ ลักษณะภายนอกลูกใหญ่เกินคาดมากค่ะ และได้ลองชิมผลดิบดูแล้วรสชาติไม่ติดฝาดเลยค่ะ ก็ถือว่าสำเร็จไปอีกขั้นนะคะในการปลูกต้นเพาะเมล็ด แต่ก็ต้องรอลุ้นรสชาติและสีตอนสุกอีกทีค่ะ ว่าจะเป็นไปตามที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า ส่วนฝั่งนี้นะคะ เป็นพันธุ์อัมเอสตาฮานเนื้อเยื่อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูลักษณะลูกกันนะคะ อัมเอตาฮาน เป็นพันธุ์ที่ทานสดเช่นเดียวกันค่ะ ตอนสุกสีของผลจะออกเป็นสีโอรส มีรสชาติหวานกรอบอร่อย แต่จะมีเสน่ห์และความอร่อยของรสชาติที่ต่างกันกับบาฮีเหลือง ในที่นี้ความอร่อยที่แท้จริงก็ต้องขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สำหรับสภาพแวดล้อมและบรรยากาศในสวนของเรา และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากสั่งซื้อต้นพันธุ์เพาะเมล็ด สั่งจองผลผลิตหรือสอบถามรายละเอียดอื่นๆ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง สอง เก้า ได้เลยนะคะ